สวัสดีครับทุกคนวันนี้มีคลิปมาให้ทุกคนอีกแล้วนะครับมาดูกันดีกว่านะครับว่าคุณกับเขาจะไปกันรอดหรือเปล่า ฝากกดติดตามช่องของนนท์ไว้ด้วยนะครับ10 ดาบครับรู้สึกว่าคุณกับเขาจะมีปัญหานะครับตอนนี้มีปัญหาอาจจะเป็นนะครับ1ครับเรื่องของเวลาอาจจะไม่มีเวลาให้กันหรือว่าอาจจะมีโลกส่วนตัวมากขึ้นนะครับ ไม่ต้องกังวลนะในไพ่บอกไม่ต้องกังวลว่าเดี๋ยวตัวคุณกับเขาอ่ะ เขาเรียกว่าจะผ่านพ้นปัญหาตรงนี้ไปได้นะครับ หรืออะไรที่มันเป็นปัญหาระหว่างคุณสองคนนะครับเดี๋ยวจะมีคนมาช่วยแก้ไขปัญหานี้ให้โดยที่คุณแบบไม่ต้องคิดมากนะครับดีไม่ดีเขาเรียกว่าอาจจะมีกาวใจมาช่วยเขาเรียกว่าสานสัมพันธ์ให้คุณก็ได้ใครที่ทะเลาะหรือมีปัญหาหรือว่าเลิกลากันนะอันนี้นนท์มองว่าเดี๋ยวจะมีกาวใจมาช่วยนะครับ เนี่ยเดี๋ยวจะได้กลับมาคืนดีกันนะครับถ้าตามหน้าไพ่มันเหมือนถ้าคนที่ทะเลาะกันเดี๋ยวจะได้กลับมาคืนดีกันส่วนใครที่แบบเขาเรียกระหองระแหง